ตอนแรกนะครับก็รู้สึกเป็นกังวลเพราะว่าจากที่ได้ยินข่าวเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นกังวลมากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าพออ่านไปอ่านมาเราก็มีคู่มือทั้งที่เขาทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางสาธารณสุขเขาจัดเตรียมไว้ให้ซึ่งผมก็เล็งเห็นว่ามันก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงก็เลยตัดสินใจที่มาฉีดแต่ว่าหลังจากที่ได้ฉีดแล้วก็ได้รับการดูแลไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวหลังฉีดหรือว่าการพักหลังฉีดครับเตรียมตัวก่อนหรือว่าหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางสาธารณสุขของจังหวัดอุดรธานีก็ดูแลเป็นอย่างดีครับน่ารักมากครับผม
แล้วพอเราฉีดแล้วเนี่ย เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนวัยเดียวกันที่ยังไม่ได้ฉีดเข้ามาฉีดยังไงบ้างคะ
อ๋อแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับรีบลงทะเบียนในแอปหมอพร้อมนะครับแล้วก็เข้ามาฉีดวัคซีนกันให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยอย่างน้อยเราฉีดไว้เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้สูงมากแต่อย่างน้อยมันมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สร้างภูมิคุ้มกัน
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นแล้วทำให้เราเวลาเกิดไปพบเจอเชื้อแล้วก็อันตรายก็จะลดน้อยลงครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ